สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็จะมีข่าวเรื่องราวมาบอก ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้รับทราบว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับ จะมีผลกระทบหรือไม่เพราะว่าอินเดีย ได้ไม่ได้เอา นำเข้ายางพาราจากประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะเป็นข่าวที่ ผ่านมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็ยังไงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็อย่าเพิ่งวิตกกังวล ให้มากนักเลยนะครับว่าเพราะว่า ยังไง ก็ต้องขอขอบคุณทุกความร่วมมือร่วมใจที่ทำให้ราคายางพุ่งทะยานสูงขึ้น แม้จะมีวันชาติจีนที่หยุดยาวถึง8วันแต่ เราก็ยังตรึงราคาไว้ไม่ให้ ถูกพ่อค้าได้ทุบราคา ตามภาพที่ผมแนบไว้นี่เลยนะครับผมก็คือตั้งแต่วันที่1ตุลาคม ราคานี่ก็อยู่ประมาณสัก 56 บาทจุด85 สตางค์และก็เมื่อวันที่8ตุลาคม ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 56 บาท จุด78 สตางค์พอมาวันที่12ตุลาคม ราคายางก็จะ ขยับสูงขึ้นมาถึงที่ 58 บาท 10 สตางค์ สำหรับยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับ แต่มา ที่ผ่านมาก็กลับมีข่าวในเชิงลบที่บอกว่าอินเดียจะลดการนำเข้ายางพาราจากไทย ยังไงก็ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ ดูข้อมูลกันให้ดี ว่ามันน่ะไม่สามารถที่จะส่งผลกระทบ กับไทยมากนัก เพราะว่า ประเทศอินเดียเนี่ยนำเข้ายางพาราทั้งหมดแค่ปีละ 300,000 ถึง 500,000 ตันนั่นเอง ซึ่งนำเข้าจากไทยแค่ 7.57% ก็ไม่กี่หมื่นตันเท่านั้นเองครับผม ก็ยังไงก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมก็มาพูดแทนเป็นมวยแทนนะครับ ยังไงผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัย ขอสุมาตัวเด้อครับ